สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้น TU หรือบริษัทไทยยูเนี่ยน กรุ๊ปจำกัดมหาชน ซึ่งวันนี้เราจะวิเคราะห์งบการเงินปี 2564 กับราคาปัจจุบันว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจไหมกับผม Mr.Nick TU เป็นหุ้นขนาดใหญ่มีรายได้ระดับแสนล้าน และเป็นหุ้นที่อยู่ในหมวด set50 ก็คือหุ้นที่มีบริษัทขนาดใหญ่ระดับ top 50 ของประเทศไทย คราวนี้เรามาเริ่มในส่วนของธุรกิจของ TU ธุรกิจหลักของ TU จะเกี่ยวข้องกับอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลแปรรูป อาหารทะเลแช่แข็ง ถ้าเราแบ่งประเภทธุรกิจของหุ้น TU ตามประเภทรายได้เราจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆ ส่วนที่1นะครับแล้วก็ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 1 จะเกี่ยวข้องกับการผลิต การจำหน่ายและลงทุนในต่างประเทศ ส่วนที่ 2 จะเป็นส่วนของ support ของส่วนที่ 1 ไม่ว่าจะเป็น packaging สินค้าเกษตร คราวนี้เรามาดูตัวอย่างของสินค้ากลุ่มที่ 1 กันหน่อยนะครับ ก็ได้แก่ปลาทูน่ากระป๋อง ปลาแซดินบรรจุกระป๋อง ปลาทูน่าแช่แข็ง แซลมอนแช่แข็ง กุ้งแช่แข็ง อันนี้ก็คือตัวอย่างของสินค้าของหุ้น TU นี้สิ่งสำคัญที่เราต้องรู้เกี่ยวกับหุ้น TU หุ้น TU เป็นบริษัท global นะครับรายได้หลักๆ ไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยเลย ซึ่งประเทศไทยก็มีแค่ 10%เท่านั้นในส่วนของรายได้ รายได้ส่วนใหญ่เกิดจากต่างประเทศ เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์หุ้นประเภทแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะยากนิดนึงในมุมของผม เพราะว่าไม่ใช่หุ้นที่เราเห็นกันประจำรายได้มันน้อยมากในส่วนที่อยู่ในประเทศไทยที่เราเห็นกันอยู่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดถึงส่วนที่เป็นประเทศไทยว่าหุ้น TU อะไรบ้างนะครับที่เรารู้จักในประเทศไทย TU จะมีสินค้ากระจายอยู่ทั่วโลกนะครับหลายๆแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่อยู่ในอเมริกาเหนือยุโรปแล้วก็ในประเทศไทยนะครับเราก็รู้จักกันดีในแบรนด์ Select Tuna Fisho อันนี้ก็คือแบรนด์ต่างๆนะครับที่อยู่ในเครือของธุรกิจของหุ้น TU คราวนี้เรามาวิเคราะห์งบการเงินปี 2564 ของหุ้น TU รายได้ของ TU เติบโตอย่างต่อเนื่อง และปี 2564 มีรายได้สูงสุดในประวัติศาสตร์เลย รวมถึงมีกำไรสูงสุดด้วย เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ TU ได้รับผลประโยชน์สูงนะครับจากสถานการณ์โควิด และมีกำไรสูงสุดถึง 8,000 ล้านในปี 2564 ซึ่งรายได้ของปี 2564 อยู่ที่ 141,000 ล้าน รายได้หลักจะมาจากประเทศของอเมริกานะครับ 43% ยุโรป 28% และส่วนของไทย 10% ปัจจุบัน TU มีราคาอยู่ที่ 19.3 เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันว่าราคา 19.3 กับงบการเงินปัจจุบันน่าสนใจไหม ปัจจุบัน TU ราคาอยู่ที่ 19.3 ซึ่งถ้าเทียบกับงบการเงินปี 2564 ด้วยกำไร 8,000 ล้าน ด้วยราคา 19.3 จะมีค่า PE อยู่ที่ 11.49 ซึ่งถ้าถามว่าถูกไหมก็บอกเลยว่าด้วยราคา 19.3 PE 11 ถือว่าถูกมาก เพราะว่าในปี 2561-62 ด้วยราคาที่ถูกกว่า 13.5 16.2 แต่มีค่า PE 23-16 ก็ถือว่าราคา 19.3 นั้นถูกมาก แต่เงื่อนไขนะครับว่า 19.3 ถูก นั่นหมายถึงว่าในปีถัดมานะครับกำไรสุทธิของหุ้น TU จะต้องเฉลี่ยอยู่ที่ 8,000 ล้าน ถ้าอยู่ดีนะครับ TU กลับไปทำกำไรได้เหมือนในอดีตลดลงนะครับอยู่ที่ 3,800 ล้าน ด้วยราคา 19.3 จะมีค่า PE 24.13 ก็ถือว่าแพงมาก เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่ากำไรสุทธิของ TU ยังสามารถที่จะทำกำไรแบบนี้ต่อเนื่องในอนาคตได้หรือเปล่า แต่ถ้าเราดูภาพรวม TU ก็ค่อนข้างที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่อง แล้วก็กำไรสุทธิเติบโตอย่างต่อเนื่อง คราวนี้เรามาดูในส่วนของเงินปันผล ด้วยราคา 19.3 TU มีอัตราการจ่ายเงินปันผลอยู่ประมาณ 3-4% ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเค แล้วก็ล่าสุดมีการจ่ายเงินปันผลสูงถึง 50 สตางค์นะครับ แต่ว่าจ่ายไปแล้วในวันที่ 9 เดือน 3 ด้วยเรท 2.59% เลย ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสูงนะครับในการจ่ายครั้งแรก และน่าจะจ่ายอีกครั้งในเดือนสิงหาคม ก็ขอสรุปในส่วนของหุ้น TU ด้วยราคาปัจจุบัน 19.3 ด้วยกำไร 8,000 ล้าน ถ้ายังทำกำไรอย่างนี้ได้เรื่อยๆ ด้วยค่า PE 11 ด้วยราคา 19.3 ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมาก รวมถึงเงินปันผลก็ในอดีตเคยมีราคาก่อนเงินปันผล 20 บาท 18 บาท ด้วยราคา 19.3 ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงมากถ้าเทียบกับในอดีต แต่ว่าช่วงสถานการณ์โควิดมีราคาลงถึง 14-15 ก็ถือว่าขึ้นมาจากช่วงโควิดค่อนข้างที่จะมากแล้ว คราวนี้ก็ขึ้นอยู่ว่านักลงทุนจะวิเคราะห์หุ้น TU ยังไง แต่หลักๆแล้วก็ต้องวิเคราะห์กำไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่ายังจะสามารถเติบโตได้อีกหรือเปล่า ก็จบคลิปด้วยหลักของปีเตอร์ลินช์คลิปนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อให้ซื้อหรือขายหุ้นตัวนี้นะครับ เป็นบทวิเคราะห์ส่วนตัวกฎของปีเตอร์ลินช์แล้วห้ามเชื่อปีเตอร์ลินช์นั่นหมายถึงว่าห้ามเชื่อผมเลย คลิปนี้เป็นบทวิเคราะห์ส่วนตัวของผม ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ กับผม Mr.Nick